อ่ะเรามาดูวิธีการเล่น Lineage 3 จอ นะเราก็ต้องตั้ง macro แต่ละตัวละครก่อนอาจจะมีตัว buff ตัวพระสัตว์เลี้ยง พอเราตั้ง macro ปั๊บ macro อะไรต่างๆแล้วเนี่ยตีตามแล้วเนี่ย เราก็ใช้วิธีการสลับหน้า เราก็จะเห็นว่า มันทุกตัวช่วยกันตีไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ช่วยตี นะตัว spoil ก็ spoil เก็บตังไป ตัวตีตามเราก็กด macro F1 F1 มันตีตามตั้ง macro ในเกมนะไม่ได้ macro bot ไปพิมพ์ macro เอาไว้ก่อน ถ้าใครไม่รู้ว่า macro ตั้งไงก็ไปศึกษาเรื่อง macro ของเกม Lineage ก่อน เนี่ยเราก็สลับหน้าให้มันตีตาม ดัน60หรือในหลุมเงี้ยสบายเลยมอนเลือดคูณ5คูณ4นี่มอนคูณ4ก็ ตัวนิ่มเลย spoil สบายเลยมัน สั่งสัตว์เลี้ยงตีตาม นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ นะ ทุกตัวตีตามหมดนะ พระก็ตั้ง macro ไว้มันจะฮิวก็ตั้งให้มันฮิว นะจริงๆไม่ต้องฮิวก็ได้เลือดแทบจะไม่เสียมันฟันดูดเลือดอยู่แล้ว อันนี้ก็ตั้ง macro มันสังเกตดูมันจะวิ่งมาตีตามถ้าจะ buff ก็ ตั้งมากด macro buff มาพระมันก็จะ buff ของมันเอง ตัว spoil ก็ทำหน้าที่ spoil ไป ไม่ได้ bot นะกดมือ แต่ว่า ใช้3จอช่วยเล่น ใช้ทุกอย่างในเกมหมดอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ เซิร์ฟเวอร์ L2 ไวรัส www.l2virus.com นะ เขาบอกเซิร์ฟเวอร์นี้กัน bot แต่ว่าเราไม่ได้ bot นะไม่ได้ bot แต่เราก็เก็บของได้ นะเก็บของในดันสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็น2ห้องหรือห้องเดียวก็สบายๆ นะเสร็จแล้วก็กด macro นะ buff ของ sword หมดก็กด buff นะ sword มันก็จะร้องมันเอง นะถูกต้องตามกฎทุกอย่างไม่ได้ใช้ bot นะเล่นเองเล่นมือหมดเพียงแต่ว่าเราจัดหน้าจอแล้วก็คำสั่ง macro ให้มันพอดีมือพอเราเล่นแล้วก็กด F1 F2 F1 F2 อะไรเงี้ยมันก็จะง่าย เห็นไหมแป๊บเดียวหมดห้อง อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่ง นะ ให้มันโผล่มาอีกตัวก่อน มันจะยากตอนเคลียร์ดันครั้งแรกอ่ะมันจะเยอะพอหลังจากเคลียร์ดันเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิดทีละตัว เนี่ยคิดดูว่าเร็วตีเร็วขนาดมอนเกิดไม่ทันอ่ะ จะไปดึงมอนห้องอื่นมา มัน damage มันสูงมากนะ เห็นไหม ลุมปุบปับปุบปับมอนเลือดคูณ4นี่ตัวบางทันตาเห็นเลย ก็เก็บของไว้ วิธีเล่น3จอ แล้วก็ตั้งมาโครตีตาม ไม่ได้บอท โอเคดูเป็นแนวทางวิธีการเล่น